นี่คือ frame rate จริงๆที่เกิดขึ้น frame rate นิ่งขึ้นดีขึ้นบวกกันแบบว่าสบายๆนะเรียกว่าชิล ขณะนี้เป็นเวลาตี 3:26 นาทีของวันที่ 8 เดือน 8 ซึ่งหลายๆคนคงกำลังจะนั่งช้อปปิ้งออนไลน์กันอยู่นะคะแต่ว่านดุจ <laughs> ไม่ได้ไปช้อปปิ้งออนไลน์ด้วย จริงๆก็แอบใส่ตะกร้าไว้แหละแฮ่คือเราจะทำการทดสอบ Gaming Test ให้คุณผู้ชมดูในเวลานี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านดุจลองทดสอบหลายๆ อย่าง แล้วตอนนี้มันมีปัญหานิดนึงว่าเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยมันเข้าไม่ได้นะคะก็เลยเช็คทุกเครื่องเลยที่มีการล็อกอินไว้เข้าไม่ได้สักเครื่องเลยเอาเป็นว่าเซิร์ฟเวอร์มันมาล่มอะไรตอนนี้นดุจก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปตัวนี้เป็น MediaTek Dimensity 1200-AI ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการยอมรับมากขึ้นสำหรับ CPU ตัวนี้นะคะ Snapdragon เองก็โอเคอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ MediaTek ตอนนี้เนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยขยับขึ้นมาใช้กันแทบทั้งสิ้นดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันทำได้ดีขนาดไหนไปถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สำหรับวันนี้นะคะความเป็น
stepgeek。
AI ของเขาเนี่ย OnePlus ก็มันมีอะไรหลายอย่างนะที่ทำให้เราเนี่ยคล้ายๆกับว่าใช้ AI ในการประมวลผลได้นะคะอาทิเช่น สมมุติว่าเราเข้าไปที่ Display หรือว่าตัวหน้าจอ เราก็จะเห็นเลยว่าเขามีแม้กระทั่งตัวของ AI Resolution Boost หรือว่าการเพิ่มความละเอียดของวิดีโอให้กับเรานะคะแบบนี้ก็ทำได้ อันนี้ AI ก็จะเข้ามาช่วยประมวลผลว่าอ๋อเรากำลังดูวิดีโออยู่นะก็จะมีการเพิ่มความคมชัดให้เป็นต้นนะอันนี้คือเป็นต้นหรือจะเป็น AI Color Boost อ๋อคุณกำลังดูแบบนี้อยู่เหรองั้นเราปรับสีโทนนี้ให้คุณก็แล้วกันพวกนี้ AI เข้ามาหมดแบบนี้เราเคยเห็นในทีวีถ้าจำไม่ผิดนะเป็นทีวียี่ห้อหนึ่งนะคะน่าจะ LG มั้งที่แบบมีพวก AI เข้ามาประมวลผลหลากหลายอย่างเดี๋ยวนี้ในนวัตกรรมเทคโนโลยีมันไปไกลมากนะชิปของตัวทีวีเองเนี่ยก็มี AI ในการประมวลผลภาพต่างๆแล้วเช่นกันซึ่ง OnePlus เนี่ยเอาตรงเนี้ยนะคะมาคำนวณหลายอย่างมากไม่ได้เป็นแค่ตัวหน้าจอเท่านั้นตัวการเล่นเกมการใช้กล้องต่างๆนานาเนี่ยคือมันมาหมดเลยใครอยากรู้เดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มนะจัดไว้ให้แน่นอนโอเคเรามาเริ่มกันนะคะจะมีไอคอนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Games อยู่ตรงนี้นะคะเข้ามาจะเป็นตัวของ My Games ซึ่งตรงนี้จะบอกสถิติต่างๆที่เรานั้นได้เล่นแล้วก็ใช้งานไปนะคะอย่างเช่นเนี่ยจริงๆมันมี Genshin Impact นะได้ดูเล่นไปเป็นหลายชั่วโมงเลยแต่เมื่อกี้ลองลบแล้วลงใหม่ด้วยซ้ำแต่ว่ามันหายไปละเพราะว่าเราลบแล้วลงใหม่มี ROX ใช่ไหมก็คือ Ragnarok เนี่ยเล่นไปกี่นาทีใช่ไหมคะ A3 Blade and Soul นะคะเล่นไปเท่าไหร่มินิแล้วก็เกมอื่นเท่าไหร่ก็จะมีแจ้งบอกเราตรงนี้ด้วยจริงๆแล้วเราเล่นเยอะนะแต่ว่ามันอย่างที่พูดอะเมื่อกี้นะดุดเพิ่งเอา Genshin Impact ออกไปคือแบบเสียความรู้สึกมากนะคะที่ดันไม่ได้ตอนนี้นะจริงๆมันควรจะได้เนาะตอนนี้ดังนั้น Genshin ก็จะไม่อยู่ในนี้เลยคราวนี้มันจะมีโหมดหนึ่งชื่อว่า Pro Gaming Mode ไอ้โหมดนี้เนี่ยเวลาที่คุณเข้าไปใช่ไหมคุณจะไม่สามารถปัดจอออกมาได้เลยอะแบบไม่มีทางลั่นพูดง่ายๆไม่ใช่แบบปัดปัดอยู่โอ้ home ปัดปัดอยู่เอ้ย notification แจ้งเตือนเด้งลงมาเฮ้ยปัดปัดอยู่ฉัน back ไม่มีนะคะโหมดนี้เนี่ยมันจะล็อกหน้าจอคุณเต็มรูปแบบเลยไม่มีทางที่คุณจะแบบหลุดออกจากเกมได้เลยทันทีซึ่ง Pro Gaming Mode เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีการพัฒนามากมายกับ e-sport นะคะนี่ให้ดู e-sport Pioneer นี่ Pro Gaming Mode นะครับ นี่ค่ะ ก็พัฒนาร่วมกันนะคะกับ eSport Pioneer ก็มีตัวของการแบบป้องกันการที่เรา touch ผิดพลาดหรือว่าจะเป็นแบบพวกบล็อก notification บล็อกการแจ้งเตือนบล็อกการโทรนะคะ แบบนี้เป็นต้น พวกนี้บล็อกหมดเลยทุกอย่าง ซึ่ง OnePlus เนี่ย ก่อนหน้านี้จับมือร่วมกับ Fnatic แต่ว่าเขาก็เคยออกไปไม่มี Fnatic อีกต่อไป และอันนี้นะคะมี haptic feedback นะเขาบอกว่าจะทำให้คุณเนี่ยได้รับ vibration effect หรือว่าการสั่นเนี่ยให้เหมาะสมกับเกมที่เราเล่นอยู่ในตอนนั้น โอเคนะคะ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ มี game filter now you can add some screen filter to game battle scenes นะคะ ก็คือเปิดโหมด HDR เพื่อให้เราแบบเล่นได้แบบเขาเรียกว่าเห็นชัดขึ้น เห็นศัตรูชัดขึ้นโดยเฉพาะเกมเนี่ยมาอย่างเงี้ย PUBG อยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้เขาบอกเลย support only PUBG Mobile เป็นต้น เห็นไหมโอเค พวกนี้อาจจะไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้น เรามาเริ่มกันแล้วกัน เริ่มจาก RO ก่อน หรือว่า Ragnarok เกมนี้อย่าทำไปเล่นไป บางคนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยพี่เกมนี้โหดมากนะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับ Ragnarok นะคะ เดี๋ยวก็มีคนถามขาตั้งกล้องพี่ยี่ห้ออะไรนะคะ อยากซื้อตามบ้าง เดี๋ยวมีมาแน่นอนค่ะมาตลอด เห็นว่าล่าสุดนี้เขาคิววอลกันแล้วเหมือนต้องรอคิวอะไรสักอย่างใช่ไหมบ่นกันระงมเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ดุดอยู่โอดินนะคะ Phantom Opera โอเค เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะคะ ซึ่งในตัวของ Prontera เนี่ยจะเป็นส่วนที่มีคนเยอะมาก ซึ่งถ้าเครื่องเนี่ยมันเอาไม่อยู่เนี่ย มันจะกระตุกตั้งแต่ตรงจุดนี้เลยนะคะ เราจะสังเกตว่าการหมุนเห็นไหม อันนี้ 60 เฟรมนะ ลื่นๆเลย ปื๊ดๆนะคะ ไหลๆ ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ มีความ smooth นะคะ เหมือนกับกินสมูทตี้อะไรของฉันเนี่ย มาดูการตั้งค่ากันบ้าง ก็จะมีการปรับกราฟิกหลากหลายแบบมาก คราวนี้เราจะปรับเป็นสูงสุดให้คุณเนี่ยได้ดูกันณบัดนี้ นี่คือสูงสุดแล้วนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือว่า frame rate เนี่ย ความที่มันเป็น 60 เนี่ย เราว่าน่าจะไม่ถึงแล้ว น่าจะอยู่สักประมาณ ดูจากตรงนี้นะ สักประมาณสัก 50 กว่าๆน่าจะเป็นไปได้นะคะ คราวนี้ตัว Gaming Mode เนี่ยอย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่ามันทำการบล็อกทุกช่องทางในการปัดของเรา แปลว่าอะไร คุณจะปัดจากมุมไหนเนี่ยเห็นไหม ปัดก็ไม่หลุดไม่ออกไม่ออกเลยนะคะ คุณจะปัดยังไงมันก็ไม่ออกเห็นปะยกเว้นดันฝั่งนี้ลงมา หรือดันฝั่งนี้ลงมา เท่านั้นจะมี Pro Gaming Mode อยู่นะคะที่ทำให้มันแบบสามารถออกจากตรงนี้ได้ ถ้าไม่กดออกจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือคุณจะต้องจมอยู่ในเกมนี้ตลอดไป ออกจากหน้านี้ไม่ได้เลย ซึ่งก็เป็นข้อดีของการทำให้เราเนี่ยไม่หลุดออกจากเกมนะคะจะเห็นว่าเนี่ย Prontera คนเยอะมากๆถามว่าเอาอยู่ไหม เราว่าได้สบายๆ เทียบกับ Snapdragon สัก 865 นี่ไม่น่าเกลียดในความรู้สึก เพราะว่านดุจเนี่ยถือ ROG 3 อยู่ ซึ่ง ROG 3เนี่ยเป็น Snapdragon 865 เราก็ลองเล่นดูมีความใกล้เคียงกัน แล้วชิปเซ็ตนี่ 6 นาโนเมตรแล้วสำหรับตัวของ MediaTek ดีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าน่าจะ 50 กว่าๆแต่ถ้าเกิดเราปรับกราฟิกลงหน่อยนึงนะคะ นิดนึงสมมุติเราปรับเป็นซักสูงแล้วกันเป็น balance นะคะ balance ของเราแหละปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามันลื่นขึ้นมาทันตาเห็นเลยทีเดียวนะคะ โดยรวมๆเนี่ยภาพรวมของตัวนี้ใช้ได้ เราจะทำการเดินนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ตรงนี้มีตั้งแต่ 3D 2.5D ไม่มีปัญหาใดๆ เดี๋ยวเราจะไปบวก monster ให้ผู้ชมได้ดูด้วยละกัน ตอนนี้เราอยากจะลดแสงแล้วนะคะ นิดนึงก็จะทำได้ด้วยการอย่างที่เราพูดไปเลยต้องออกจาก game mode ก่อน พอออกมาปุ๊บเนี่ยเราปัดดูก็ยังมีลูกเล่นอยู่ มุมขวาเนี่ยจะมีกลับไป Pro Gaming Mode ก็ปรับจากตรงนี้ได้ หรือว่าคุณจะใช้ Screen Recorder เนี่ยก็สามารถกดจากตรงนี้ได้ เช่นกัน มีตัวของ Rewind Recording นะคะ มี Touch Setting แล้วก็มี Monitor Data หลายๆคนอาจจะชอบตัวของ Monitor Data เลยทีเดียว นี่คือ frame rate จริง ๆ ที่เกิดขึ้นนะคะว่าเป็นยังไง นะ อ่ะตอนนี้ทำไมมันกลับมาเป็น อ๋อ เราต้องกลับไปเปิดก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราปรับแบบเบเบแล้วมันปิดไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราปรับสุดให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราทุกคนต้องการความสูงสุดอยู่แล้ว แล้วก็เปิด 60 เฟรมด้วย คือถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอเนี่ยนดุจจะไม่ค่อยถ่าย 60 เฟรม แต่ถ้าเป็นเกมเนี่ยต้อง 60 เฟรม มันจะให้ความรู้สึกต่างกัน แต่อย่างเกมบางเกมเนี่ยที่เป็นฉากแอคชั่นเยอะๆเนี่ยนดุจก็ไม่ได้ชอบ 60 เฟรมนะ อาทิเช่น Blade and Soul เนี่ยเวลาตีกันอ่ะเราไม่ชอบนะ 60 เฟรม อันนี้พูดจริงๆ กดปุ๊บอ่ะเดี๋ยวลองไปจุดแนะนำเลเวลสักอันหนึ่งลองไปที่คนเยอะๆหน่อยนดุจคิดว่าคนที่เยอะๆน่าจะเป็นตัวของ golem นี่น่าจะเยอะมากอ่ะเราก็ให้เขาเดินไป คุณผู้ชมจะเห็นว่ามี Monitor Data ให้เราด้านบนว่า FPS ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะดีมากเลยใช้พลัง GPU เท่าไหร่ แล้วก็ใช้พลัง CPU เท่าไหร่ จะเห็นว่ามันมีการจัดสรรในตัวของ CPU กับ GPU เนี่ยดูน่าสนใจดี เพราะว่าปกติเวลาเล่นเกมเนี่ย CPU จะ drop มากกว่า GPU แต่ว่าอันเนี้ยจะเห็นว่า CPU เนี่ยวิ่งสูงกว่า GPU ด้วยซ้ำซึ่งแปลกมากๆเลยทีเดียว สมมุติเลยนะอ่ะมาบวกกันเนี่ยดูกี่คนบวกกันอยู่ตรงนี้ นะคะ ก็อยู่ที่ 57 เฟรม ตกลงมาที่ 53 เฟรม ตกลงมาที่ 47 เฟรม เดี๋ยวเราจะเข้าไปบวกเขาด้วยแล้วกัน เพื่อความเมามันในจุดนี้ เข้าไปบวกเขาด้วย frame rate เนี่ยจะตกลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 44 เฟรม เห็นไหม ถ้าตรงเนี้ยเป็น Snapdragon เนี่ยอาจจะประคองได้สัก 50 หน่อยๆ แล้วแต่จังหวะ แต่ไอเนี้ยคนมันเยอะจริง นี่มันน่าจะสัก 20-30 คนได้เยอะมาก เยอะไหมเยอะจัดอะบอกเลย โอเค ดังนั้นเราจะเห็นว่า frame rate เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเรา drop ลงหน่อยล่ะ สมมุติว่าเรา drop กราฟิกลงนิดนึง ซึ่งถ้าใครไม่ได้แบบอยากเปิดสุดมาก เพราะมันเปลืองแบตเตอรี่ นี่ก็โอเคได้ดูเห็นด้วย เราก็ไปที่ FPS 60 นะคะ แล้วก็ปรับเป็น High ไว้ frame rate ก็จะอยู่ที่ 54 จนถึง 60 เห็นได้ชัดว่าทำได้ดีมากในจุดนี้ เป็นไง ดังนั้นเราคิดว่าตัวนี้เขาเรียกว่าความสวยงามของการใช้ตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ได้เป็น chipset ที่ไก่กาอาราเล่เลย วันนี้ GPU ARM อาจจะยังด้อยกว่าตัวของ Adreno อันนี้จริงไม่ได้เถียงเลย แต่ถามว่ามันดีขึ้นมากไหม อันนี้ปรับ High เห็นไหมวิ่งกันสบาย 59 58 สบายมาก นี่เยอะมากนะ เห็น skill สาดกันแบบนี้นี่บอกเลยว่าไม่ได้แพ้ Genshin Impact หนักพอกัน อันนี้ก็มีการบวกกันแบบว่าสบายๆนะเรียกว่า chill สำหรับนดุจไม่ได้ซีเรียสนะว่าต้องเปิดแบบสุดขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่พูดเลยว่าการเปิดสุดเนี่ยมันกินแบตเตอรี่ค่อนข้างมากอันนี้แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ 32% อุณหภูมินะคะภายในตัวเครื่องเนี่ยทางด้านของ OnePlus เองก็มีแจ้งเอาไว้ด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณ 38 องศา อันนี้คือควบคุมความร้อนได้ค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับ Snapdragon 865 เราบอกเลยว่านั้นร้อนกว่า เพราะว่าเราเล่นทุกวันเราเลยรู้ว่ามันร้อนกว่าแน่นอน 38 องศาใช้ได้ใช้ได้ เอาละเราจะลองเข้าโหมด Pro Gaming ดู สตาร์ทเลย ตอนนี้เข้าสู่โหมด Pro Gaming แล้วเนี่ยจะมีการจัดสรรทรัพยากรเครื่องให้มีความแรงมากขึ้น จะเห็นว่า frame rate เนี่ยเมื่อกี้จาก 54-60 เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสัก 57-60 แล้ว frame rate นิ่งขึ้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และถ้าเกิดว่าเราปรับสูงสุดล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ เราลองปรับนิดนึงแล้วกันเป็นนี่เลย สูงสุดป้าพอให้นะคะ frame rate 60 ตอนนี้ frame rate นะคะวิ่งไปวิ่งไป ตอนนี้เราให้ทีมงานเอาสิ่งนี้มาคุณผู้ชมเขาเรียกว่าตัววัดอุณหภูมินั่นเองนะคะframe rate เห็นไหม46 47 ก็ดูดีกว่าเมื่อกี้ตอนแรกที่ไม่ได้เปิดตัวโหมด Pro Gaming ที่อยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าเท่านั้นเองเนี่ยอุณหภูมิด้านหน้านะคะด้านหน้าตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36 องศา ส่วนด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ35 องศาเหมือนกัน แต่ถ้าใน Genshin Impact เนี่ยร้อนขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 40 กลางๆ ได้อยู่ถ้าไป Genshin เนี่ยบอกเลย วันนี้มันเป็นวันที่ Genshin เข้าไม่ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเข้าไม่ได้อ่ะโอเคไหมตอนนี้เข้าโหมด Pro Gaming ปุ๊บออกไม่ได้แล้วต้องดันนี่มาก่อน exit แล้วค่อยออกนั่นเองนะคะ เกมแรกเราผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ ROX นี่คือประสิทธิภาพของเขาดีเลยทีเดียว ไปดูกันต่อกันที่ Blade and Soul เกมเนี้ยหลายๆคนมองว่า โหพี่เกมนี้มันก็อายุระดับหนึ่งแล้วเพราะนดุจเองก็เล่นมัน แต่วันก่อนนดุจเอาเครื่องที่ CPU มันไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ พวก Snap 700 กว่าๆกระตุกเหมือนกันนะ เอาไม่อยู่เหมือนกัน ถือว่ามีอาการอะแต่อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่เรามาสายข้อมูลนะ เต็มที่มุกเมิกอะไรไม่ใส่กันนะเกมนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีภาค 2 นะคะ เห็นว่าจะเปิดช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นี่แหละ ซึ่งแน่นอนว่านดุจไม่พลาดอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องมาสำหรับเกมนี้สำหรับ Android บอกไว้ก่อนนะ เหมือนเป็นลูกเมียน้อยมาก เพราะถ้าเป็น iOS เนี่ยภาพคมกว่าสวยกว่า frame rate ก็เหมือนจะดีกว่า เหมือนจะ 60 ป่ะ ไม่แน่ใจ แต่เราเคยเล่นบน iPhone แบบคือแบบโอ้โห ภาพดีมากเลยแบบ Android แบบอย่าดูถูก Android นะเฟ้ย แต่ว่าคงเข้าใจแหละ คงอยากให้คนเล่นเยอะเป็นพิเศษ มันก็เลยอาจต้องทำกราฟิกให้มันไม่โหดมาก ตัวนี้เมื่อเราปรับในตัวของกราฟิกต่างๆนะคะ GFX Quality เนี่ย เราสามารถปรับได้สูงสุดที่ very high เลยอันนี้หน้าจอจะเป็นคลื่นนิดนึงนะคุณผู้ชม จะเป็นคลื่นนิดนึงเพราะว่าหน้าจอเราปรับแสงไว้ค่อนข้างต่ำมันเลยอาจจะทำให้ตัวมันมีการ flicker ของตัวจอบ้างเล็กน้อยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างจังหวะการเดินดู smooth ดีนะคะ ลากลงมาเหมือนเดิมปุ๊บ เราต้องการตัวของ monitor data นั่นเองนะครับอ๋อ ล็อกไว้ 40 เฟรมเกมนี้ใช่ไหม40 เฟรมจำได้ละ ถ้าเป็น Android นะล็อกที่ 40 ถ้า iPhone น่าจะสูงกว่านี้นะ ใครรู้ก็บอกได้ เพราะว่าเราไม่ค่อยจับ iPhone อยู่แล้ว เราเป็นติ่ง Android อ่ะ แล้วเวลาเราใช้งาน Android อ่ะเราก็พูดได้เต็มปาก เพราะว่าเราใช้ Android ทุกวันแล้วใช้เยอะมาก คือเราไม่ได้ใช้ iPhone เป็นเครื่องหลักจริง ๆ จังๆเลยด้วยซ้ำคือใช้บ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ได้จริงจังมาก ดังนั้นเราบอกเลยว่าถ้าเกิดจะถามถึง Android เราคลุกคลีกับมันเยอะจริงๆ อันนี้ frame rate ก็ล็อกไว้ที่ 40 ชัดเจนนะคะ CPU ก็ยังคงวิ่งมากกว่า GPU ต่อไป ซึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะอ่ะเราเข้าโหมด Pro Gaming Load ป้าบเขาให้ คือมันเป็นเกมที่ เวลาฉากต่อสู้เนี่ยเราสามารถกดต่อสู้ได้ไม่ได้แบบเปิด auto อย่างเดียว แล้วก็พอตัว frame rate มันไม่ถึง 60 เนี่ยเวลามันสู้กันอ่ะมันมีความ action อ่ะคุณนึกถึงแบบหนัง cinema หนังที่เราเข้าไปดูในโรงหนังอ่ะมันไม่มีหนังโรงหนังไหนเปิด 60 เฟรมนะเหมือนมีคนเคยทำอ่ะแล้วมันจะอ้วกเลยทีเดียวแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้ ดังนั้นเวลาเราเล่นเกมแนวๆนี้เนี่ยพอตัว frame rate มันไม่ได้แบบเป็น 60 เนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความแบบเป็น cinematic มากกว่า มีความแบบอัดกันมากกว่า ก็ล็อกกันที่ 40 ตลอดนะคะลืมไปว่าพอเข้าเครื่องใหม่มันจะต้องเปลี่ยนตัวไอเนี่ยไอเลือดเนี่ยในตัวของ touch screen ต่างๆเนี่ยก็ดีมากๆนะคะทำออกมาแบบดีเลยอ่ะเนี่ยแล้วมันเหมือนมันเป็นเกมที่เราสู้เราต้องหลบบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะแล้วเนี่ยดู frame rate เห็นไหม39 40 คือล็อกเลย แต่แม้ว่าเราจะเปิดโหมด Pro Gaming ก็ตามเนี่ยตัว GPU เนี่ยก็ยังคงวิ่งน้อยกว่าตัว CPU อยู่ดี ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะถือว่าแปลกดีเหมือนกัน แต่โอเคเราไม่ได้สนใจหรอกว่าอะไรจะวิ่งมากกว่ากัน เราสนใจแค่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเล่นได้ดีแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่นดุจคิดว่าทุกคนสนใจมัน เห็นไหมบอกแล้ว อย่าดูถูก MediaTek เด็ดขาด เป็นไง พึบหลบ จริงๆมันมีกันด้วยนะ มีบล็อกด้วย อันนี้เราทำให้เขา stun ได้ สวยงาม เกมนี้บางคนบอกเอ้ยเปิด 60 เฟรมไม่ได้ แต่จริงแล้วว่าเราชอบแบบแนวเนี้ยมากด้วยนะมุมกล้องเปลี่ยนเป็นมุมสัก top หน่อยหลบเนี่ยพอมันหลบได้มันอะไรได้ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเกมมันสนุกขึ้นนะฮะ เมื่อกี้หลบไม่ทัน แล้วดูก็เล่นจนแบบหนักอะหนักอยู่เหมือนกันอ่ะโอเคเราจะเห็นว่าเกมนี้เองก็สามารถ run ได้สบายๆเช่นกันสำหรับ chipset ตัวนี้นะคะเราคงต้องออกจาก gaming mode ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเราจะออกจากเกมไม่ได้เลยเข้าสู่เกมที่ 3 เพิ่งลองโหลดมาเล่นเหมือนกันปกตินดุจเนี่ยเป็นแฟนของ Football Manager คือก็จะเล่น Football Manager ด้วย ตอนนี้เราอยู่เกม Dream League Soccer นะคะเกมนี้ตอนนี้เราเปิดไว้ที่ 60 เฟรม จะเห็นว่าภาพเนี่ยลื่นมากเลยทีเดียว ไอชึบแย่งก่อน จะเห็นว่าภาพ smooth มากไหลลื่นไม่มีคำว่าสะดุดเลยเดี๋ยวนี้มือถือ Android มันดีกว่าถึงไหนถึงไหนกันแล้วคุณผู้ชมบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามือถือ Android อ่ะมันก็เล่นเกมได้ลื่นเนี่ยดู cutscene แบบเฮ้ยมันลื่นมากเห็นป่ะเนี่ยดู cutscene ต่างๆคือภาพต่างออกมาดีมากนะคะแต่ถ้าเป็นภาพช้านี่อยู่ที่30 เฟรมนะคะเดี๋ยวพอตัดกลับไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น60นี่กลับไป60แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมก็จะมีการสลับนะคะ60บ้าง30บ้างโอเค half time cutscene ออกมาเนี่ยเห็นไหม smooth มากเกมออกมาทำออกมาดีเลยทีเดียวก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่ามันนิ่งขนาดไหนอ่ะมาดูเกมหนึ่งบ้างอันนี้อยากแนะนำมากเกมนี้ชื่อว่า Mini Football เกมนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่สนุกมากเลยอ่ะเราอยากให้ทุกคนได้แบบลองเล่นกันดูน่ารักด้วยแล้วก็สนุกด้วยเป็นวันที่ Genshin Impact ใช้การไม่ได้นะคะไม่รู้เป็นอะไรของมันหน้าจอก็อยู่ที่ประมาณ35 องศาเท่าเดิมนะคะควบคุมความร้อนเนี่ยถ้าไม่ได้แบบเป็นเกมโหดมากๆเนี่ยจะไม่ร้อนมากแต่ถ้า Genshin เนี่ยมันจะร้อนมากเลยให้ดูกราฟิกว่าดีมากจริงๆนะคะคือความ smooth ต่างๆดีมากนี่เดี๋ยวเราให้คุณดูว่ามันสนุกมากจริงๆเราอยากให้ทุกคนได้แบบลองเล่นเกมนี้ดูมันไม่ได้จริงจังมากอ่ะมันแบบก็เล่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยสนุกนะสนุกเลยแหละดูเดี๋ยวดู ก็ searching for player นะฮะกำลังค้นหาผู้เล่นนั่นเอง วันนั้นที่เจอก็คนนะ search นานๆนี่อาจจะเป็นคนจริงๆ เพราะนั้นเป็นรูปคนขึ้นมาเลย แต่ว่าเราวันนี้ยังไม่ได้ใส่รูปคนเข้าไป นี่ คุณบรูซอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้นะฮะอาจจะไม่ใช่บอทมาแล้วคุณผู้ชมนี่คือ mini soccer โอ้โหเห็นภาพเมื่อกี้มัน smooth มากมันแบบมันดีอ่ะมันลื่นมากนะฮะอ่ะเราไปที่ monitor data นะฮะโอเค เกมนะคะวิ่งอยู่ที่ 57 เฟรม pass นี่สนุกมากสนุกมาก แล้วก็เหมือนจะ tackle ยังไงก็ไม่โดนใบแดงด้วยนะระวังหัวร้อนได้ สไลด์เห็นไหมเห็นไหมนิสัยไม่ดีไหม sprint ก็คือวิ่งไปวิ่งไป แต่มันวิ่งได้ตามหลอดเขียวๆนะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนไงนะออสวิชจำได้ละ ปั๊บโอเคส่งแรงหน่อยก็แช่ค้างไว้ โอ้โห สวิชเปลี่ยนตัว สไลด์หน้า นี่เป็นไง ปั๊บล็อกทีนึงหลอกเก็บยิงชูดเข้าไปติดชูดเข้าไปทีนึง ชูดเข้าไปทีนึงเรียบร้อยนะเป็นไง cutscene ก็สวยงามเห็นไหมเกมออกมาดูน่ารักเลยทีเดียวนะคะอ่ะโอเคคุณผู้ชมก็นี่คือเกมมินิฟุตบอลนะก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะจ๊ะมาดูหนึ่งเกมคุณผู้ชมจากค่าย Netmarble นะคะก็คือเกม A3 นั่นเองเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่กราฟิกเนี่ยถือว่าดุดันเหมือนกันนะ ดุดันเลยแหละนี่คุณดูแค่ฉากเปิดเกมอ่ะมันก็อลังการแล้วนะคะก็เกมนี้นะคะเป็นเกมที่อย่าได้ดูถูกกราฟิกไปเชียวถือว่าเดือดมากเดือดแบบเดือดจริงๆสำหรับเกม A3 เราจะเปิดการ Monitor Data ไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิด Pro Gaming Mode ให้กด Start นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งค่าดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้ Refresh Rate ขอเป็นแบบสูงสุดเลย Highest นะคะ แล้วก็ Resolution นะคะได้แค่ระดับ High Quality ได้ระดับ High Environment Effect นะคะหรือว่าสูงสุดก็คือสภาวะแวดล้อม High ให้หมดนะคะ High ที่ไม่ได้แปลว่าสวัสดี ตอนนี้ frame rate ก็ล็อกกันอยู่ที่ 58 59 60 ตอนเปิด cutscene มาตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะไม่ไหวนะคะเพราะว่ากระตุกมากตอนหน้า intro หน้า start screen อ่ะคือแบบโหมันดูแบบน่าจะกระตุกมากๆนะคะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยพอเราเข้ามาเล่นเกมปุ๊บแล้วเราปรับ refresh rate ต่างๆเนี่ยเขาสามารถไปได้สบายๆเนี่ยดูกราฟิกดิเกมนี้โหดมากนะคุณผู้ชมใครจะบอกว่าโอ้โหนี่กราฟิกธรรมดาดอกดอยนี่ไม่ใช่แล้วนะนี่คือแบบกราฟิกอย่างเดือดแสงสีต่างๆ detail รายละเอียดต่างๆอันนี้เราเปิดสุดเท่าที่มันทำได้แล้วมันจะขาดแค่ highest เท่านั้นเองที่ปรับไม่ได้ เกมนี้ดูยังไม่ค่อยได้เล่นเลยแต่ว่าตัวละครสวยมากกลัวว่าจะติดเดี๋ยวติดเหมือน Blade and Soul จะหนักเลยนะ Blade and Soul มันสนุกมากมันพวก Guild Wars อะไรมันก็สนุกด้วยนี่ดูดิคุณดูกราฟิกคุณดู CG โอ้โหดูไม่ใช่แบบเกมกองแกงกระลงกระลังนะนี่มันแบบอย่างโหดแต่ว่าก็ลื่นอยู่ลื่นๆเลยลื่นๆเลยโอ้กลัวติดมากเลยว่ะเกมนี้ดูแล้วอยากเล่นมากอันนี้ก็จะเป็นการเลือกอาวุธนะมีเลือกอาชีพด้วยใช่ไหมคือเกมแนวนี้มันเยอะมากนะเกม RPG เนี่ยแต่ว่าเกมนี้โหดูคุณดูเอฟเฟกต์ดิ อลังมากอันนี้ก็จะให้ดูว่าถ้าคุณเลือกอาชีพนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นปะโอ้โหเดี๋ยวเราลองเดินนะคุณผู้ชมไปตีตี เดี๋ยวเราเนี่ยคุณผู้ชมลองดูจังหวะที่เขาเดินไปนะคะแล้วก็เจอตัวของสภาวะต่างๆเนี่ยก็ frame rate เนี่ยล็อกเลย 55-60 อันนี้ก็เป็นฉากฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกอีกแล้วนั่นมันทีแมนดาว นี่วิ่งไปแบบโอ้โหเป็นไงกราฟิกถือว่าประทับใจไหมกับ chipset จากทาง MediaTek โอ้โหคุณดูพลังก่อน เอากับเขา60 เฟรมนิ่งๆไม่มีสะดุดเดือนะคะนิ่งๆเลยทำได้ดีมากๆ มาดูอุณหภูมินิดนึงนะคะอุณหภูมิเกมนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะเล็กน้อยเป็นที่39องศาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยได้เห็นก็คือว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยถ้าเกนชินอะร้อนจริงแต่ถ้าเกมอื่นๆเนี่ยกลางๆแต่ก็ยังถือว่ามีความร้อนอยู่พอดีว่าตรงนี้เราอยู่ในห้องแอร์นะคะจับหลังเครื่องเนี่ยร้อนแล้วเราว่าน่าจะสัก40 36นะคะด้านหลังเมื่อกี้ข้างหน้า37แล้วเจมว่าพอเป็นเกมแนวนี้ปุ๊บเนี่ยความร้อนมันก็จะดีดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเกมแนวแบบ Open World แล้วอะ Open World แหละไม่ใช่กึ่งๆหากราฟิกก็จะโหดแบบนี้ยิงเลยดิ โหคุณดูบอกแล้วมันไม่ได้แบบกะโหลกกะลากองแกงนะโอเคตามนี้นะสรุปภาพรวมเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับ MediaTek Dimensity 1200 AI เนี่ยถามว่าลื่นขนาดไหนสำหรับเราเนี่ยเรามองว่ามันเทียบกับตัวระดับสูงๆได้สบายสำหรับกราฟิกประมาณนี้ใช้ได้ประมาณนี้เนี่ยต้องบอกว่าสบายๆมากๆใครที่อยากจะซื้อ OnePlus Nord 2 5G เนี่ยเรารับประกันเลยในตอนรีวิวเราพูดไปแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้มือถือที่ดีมากๆเครื่องนึงแน่นอนแต่มันจะดีอะไรมากกว่านี้นอกจากเรื่องเกมนอกจากเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยมันยังมีอะไรที่ดีๆใส่มาในเครื่องนี้เยอะมากๆนี่น่าจะเป็นMVP ของทาง OnePlus เลยก็ว่าได้นะคะนั่นรู้ว่ารุ่นเนี้ยเจ๋งกว่าพวก OnePlus 9 Hasselblad อะไรที่ออกมาอีกที่แบบโอเคตอนนั้นมันก็เจ๋งอะแต่ราคามันก็โดดดีดออกไปใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อในราคาแบบที่มันถูกลงมาหน่อยแต่แบบประสิทธิภาพมันเทียบเคียงกันได้ตัวนี้เซ็นเซอร์กล้องก็ระดับท็อปของโลกทั้งหมดเราเชื่อว่าคุณน่าจะประทับใจตัวนี้และนี่คือ Gaming Test MediaTek Dimensity 1200 AI นะคะชิปเซตที่ถูก Optimize มาให้กับทาง OnePlus โดยเฉพาะนะคะโดยคำว่า AI ที่อยู่ด้านหลังนั่นแหละในการช่วยประมวลผลหลาย ๆ อย่างแบตเตอรี่ไม่ได้ทนมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ารุ่นนี้เขาแถม Warp Charge 65 วัตต์มาให้ในกล่องเลยนะคะคุณก็สามารถเอาไปชาร์จได้เลยอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะก็ใช้มือถือให้มีความสุขนะคะและมาเป็นสาวก Android ด้วยกันกับนดุจเจอกันใหม่เทปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซค่ะ